สวัสดีทุกคนตอนนี้แอดมินอยู่ที่สถานีรถไฟบางซื่อกรุงเทพเอ่ออภิวัฒน์ มารีวิวสถานีรถไฟ สถานีรถไฟกรุงเทพความโอ่อ่าของกรุงเทพมหานคร ห้ามสูบบุหรี่นะครับผมหลายๆจุดเนี่ยห้ามสูบบุหรี่หมดห้ามสูบบุหรี่ได้ใครสูบบุหรี่นี่ก็ต้องอดหน่อยนะครับผม ขึ้นรถไฟจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ มาดูบรรยากาศด้านนอกอันนี้ประตูสี่ ทุกคนก็ต้องเวลาจะมา เดินทางทางไกลนะถ้าจะขึ้นเหนือขึ้น ไปเหนือรถไฟ สายเหนือสายอีสานมาขึ้นที่สถานีรถไฟบางซื่อหรือว่าชื่อใหม่ก็คือสถานีแบบสถานสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูข้างใน นี่คือประตูสี่นะครับผมถ้าใครจะเดินทางมาให้ ครอบครัวหรือว่าเพื่อนมาส่งก็ต้องมาส่งที่ประตูสี่ก่อนนะ เรามาดูความโอ่อ่าของข้างใน ข้างในของสถานีรถไฟเมืองไทย อลังการงานงานสร้างสวยอกสวยงาม เป็นครั้งแรกที่แอดมินมีโอกาสเข้ามาตรงนี้นะนี่นี่มันทางออก โอ้โหทางเข้ามีก็ไม่เข้านะแอดมินนี่ มีหน้ามันล็อกเลย <laughs> เออต้องผ่านเครื่องสแกน ถึงอยู่ถึงข้างในแล้วครับผมถึงข้างในแล้วจุดซื้อตั๋วถ้าใครจะมาซื้อตั๋วตรงนี้ก็ เออรถไฟไปอยุธยาระยะสั้นก็ตรงนั้นได้เลยแต่แอดมินซื้อตั๋วไปเรียบร้อยแล้ว ขบวนสิบ ขบวน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ด่วนพิเศษเชียงใหม่อ่าชานชาลาบี ถ้าใครจองตั๋วไว้เรียบร้อยก็สะดวกหน่อยเป็นขบวน เอ่อรอบ สิบแปดสี่สิบ ด่วนพิเศษก็คือตั๋ว นอน ตั๋วนอน ตู้ใหม่เอี่ยมตู้ใหม่สะดวกสบายเดินทางรถไฟไม่ต้องไปเสียตังค์นอนที่เชียงที่เชียงใหม่อีกคืนหนึ่งถ้าไปเครื่องบินก็เสียค่าเครื่องบินเสียค่า นอนที่เชียงใหม่อีกคืนหนึ่งแต่ไปรถไฟก็ นอนบนรถไฟแล้วครับผมไปถึงเชียงใหม่ตอนเช้าก็เที่ยวต่อได้เลย พาพาเดินชมข้างในก่อน โหของกินของใช้นี่ของกินนะครับผมของกินไม่ต้องกลัวว่าโอ้ยมาถึงสถานีรถไฟกรุงเทพแล้ว เดินทางไกลจะมีอะไรกินไหมมาซื้อ กล่องอาหารกล่องในสถานีรถไฟขึ้นไปกินในรถไฟได้เลยครับผมเขาไม่ห้ามซื้อเขากินอะไรนั่งท่าไหนยังไงก็ได้อยู่บนที่นั่งของเรา ความโอ่อ่าของสถานีรถไฟต้องบอกว่าเป็นสถานีรถไฟแห่งห้องน้ำมีแต่ห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำเต็มไปหมดไม่ต้องกลัวว่าห้องน้ำจะจะไม่อยากเข้าเข้าไปแล้วไม่อยากออกเพราะมันสะอาดสะอาด หนูของกินขนมนมเนย ถ้าไม่เข้าใจก็มาถามตรงนี้เลยครับประชาสัมพันธ์ของเขาอยู่ตรงนี้ถามน้องเขาโอ้ อัธยาศัยดี ข้าวหมูกรอบหมูแดงซื้อเป็นกล่องๆเป็นอาหารกล่องกินบนรถไฟได้เลย อ๋ออันนี้สายใต้ สายใต้เออเหนืออีสานอ่าอีมีอีถ้าไปอีก็สายใต้ บีเหนือกับอีสาน ชานชาลาบี ไม่ต้องกลัวอดครับผมเดินทางในเมืองไทยนี่สะอาดสะอาดพี่น้อง ห้องน้ำเขาก็สะอาดแล้วเดี๋ยวจะ ดูดิห้องน้ำ ห้องน้ำนี่สะอาดแน่นอนไม่ไม่พาไปดูห้องน้ำนะครับผมแต่ใครอยากอาบน้ำอาบน้ำก็เดี๋ยวพาไปดู ดีครับผมเออตอนนี้แอดมินอยู่ในห้องน้ำมาอาบน้ำอาบท่าอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์วิธีการอาบน้ำนี่นะครับผม ยี่เหรียญสิบสองเหรียญหยอดไปตรงนี้ แล้วก็จะมีเหรียญอีกเหรียญอย่างหนึ่งมา ออกมาอีกทีหนึ่งแล้วมาหยอดตรงนี้ สิบนาที โอ้สิบนาทีในการอาบน้ำ น้ำจะไหลให้ไหลให้เราไหลให้เราอาบน้ำอยู่สิบ เอ่อสิบนาทีแต่ทีนี้ทั้งนั้นต้องดูว่าอันนี้เหลือแค่สองนาทีแอดมินเข้าไปเหลือสองนาทีละ ก่อนที่จะหยอดเหรียญตรงนี้นะ เราต้องเลือกห้องที่ ที่เขาว่างอยู่ไม่มีคนใช้งานถ้าล็อกอยู่แสดงว่ามีคนใช้งานนี่คือห้องอาบน้ำความทันสมัยของสถานีรถไฟของเมืองไทยครับผมอืม เมื่อกี้ดูทางเข้าเดี๋ยวจะพามาดูทางออกครับ โอเค ลานกว้างด้านนอกก็เป็นจุดที่นัดพบเวลาเราจะนัด เราจะนัดไอ้ นัดออกแล้วก็ต้องรอประตูนี่แหละครับทั้งเก้าทั้งสิบตรงนี้ สี่ห้าหกเจ็ดเข้าอ่ะหนึ่งถึงสี่เอ่อประตูสี่ถ้าออกก็ต้องมาออกทางประตูส่วนใหญ่จะออกทางประตูเก้าก็นัดเพื่อนๆมารับกันตรงนี้นัดแท็กซี่จะเจอแท็กซี่ก็ก็ขึ้นมาตรงนี้รถเมล์ก็ออกมาขึ้นตรงนี้ครับผม โอ้โหท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสจังเลยพี่น้อง <laughs> เออแจ่มใสท้องฟ้าแจ่มใสนี่หมายถึงว่าเออมันไม่มีเมฆฝนนะ เออปุยเมฆแบบนี้สวยสวย ก่อนตะวันตกดินช่วงนี้เออประมาณห้าโมงละ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็น เนี่ยรถเมล์ก็มามามาจอดรอตรงนี้ครับผม ดูความโออาความโออาของสถานีรถไฟเมืองไทย ใครสูบบุหรี่ก็ต้องออกไปโน่นเลยครับสุดเลยมีมีโซนสูบบุหรี่สำหรับคนสูบบุหรี่เพราะแถบนี้ห้ามสูบบุหรี่ ได้สิบเบียงสำหรับการเดินทางวันนี้แล้วครับผมไข่ต้มสองฟอง บรรยากาศรอขึ้นรถไฟครับผมรอขึ้นรถไฟ แล้วก็ ขึ้นรถไฟขบวนออก สิบแปดสี่สิบ ตรงเวลาครับผม ปลายทางเชียงใหม่ มาดูโหมาดูตู้เสบียงบนรถไฟสะอาดสะอ้านพี่น้องโอ้โหมีกี่โต๊ะหนึ่งสองสามสี่ แปดโต๊ะครับผมมีแปดโต๊ะ ความสะอาด น่านั่งสั่งอาหารได้เต็มที่ บายบายกรุงเทพ สวัสดีครับเท่าแก่ วันนี้ลูกค้าเยอะนะ โอ้ดู อุ้ยมอง ออกจากกรุงเทพแล้วครับผมทุกคน แอดมินออกจากกรุงเทพหมุดหมายปลายทางเชียงใหม่ครับผมพรุ่งนี้เช้าเจอกัน <laughs> ขอบคุณครับผมโอเค